สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเลี้ยงควาย ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็ เป็นบรรยากาศยามมื้อแลง ก็อ่าต่อจากคลิปมื้อวาน ที่ผมได้เฮ็ดอ่าเกี่ยวกับ การจัดการคอกการ เลี้ยงควายในหน้าฝนว่า อ่าเราขังคอกเรามีการจัดการ ภายในคอกจั่งใดนะครับก็ ไผที่ยังบ่ทันได้เบิ่งก็ ลองย้อนไปเบิ่งนะครับในในในช่อง ก็ลองเบิ่งว่าอ่าการจัดการที่ของผมเฮ็ดง่ายๆเป็นแบบใด สำหรับอ่าคลิปนี้นะครับก็ ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งอ่าแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับที่ ใช้เป็นอาหาร แปลงแปลงหลักเลยนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ก็ เป็นของญาตินี่แหละ เพิ่นอ่าเพิ่นปลูก ต้นมะม่วงหิมพานต์ ไว้ อ่าก็มันก็ยังบ่ทันใหญ่แล้วทีนี้มันก็ หญ้าก็ขึ้น ก็หญ้านี่ก็ มีหลายหลากหลายชนิดนะครับก็ จักสิเอิ้นว่าหยังอ่าเป็นหญ้าเบญจพรรณ ก็ว่ากันไป มีหลากหลายชนิดทั้งหญ้าหวายหญ้าคา หญ้า อ่าคอมมิวนิสต์ อิหยังประมาณนี้ล่ะครับมันมันมีหลายชนิด แต่ว่าก็ถือว่าพื้นที่หม้องนี้ก็ประมาณสามไร่น่าจะได้อยู่ ก็จากการกะประมาณจากอ่าจากสายตา ผมคิดว่าน่าจะถึงอยู่ครับสามไร่ นี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆก็ผมใช้เป็นแปลงหลักเลย ตรงนี้ พอดีว่าของญาติเพิ่นก็เพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่น เพิ่นเลี้ยงบ่หลายเพิ่นเลี้ยงแค่สองตัวหญ้าอยู่ทางบ้านเพิ่นก็ก็พอตัดอยู่ ผมก็เลย ขอเพิ่นนะขอเพิ่นแปลงนี้ ขอตัดนะครับเพราะปกติปีปีกาย ปีกายปีที่ผ่านๆมาก็สิมีอ่าชาวบ้านที่เพิ่นเลี้ยงงัวมาตัด เพราะว่าของเพิ่นบ่ได้เลี้ยงนะครับพอดีผมก็มาเลี้ยงนำ ทีนี้ผมก็ขอเพิ่นไว้ บ่บ่ได้มีค่าใช้จ่ายอิหยังก็ตัดหญ้าออกจากสวนให้เพิ่นประมาณนั้นนะครับ หญ้าตอนนี้ก็งามอยู่ครับงาม แล้วก็ตัดก็สิบ่ทันพู้นล่ะ เพราะว่าควายสี่ตัวนี่ ผมก็นี่ครับพยายามตัดนี่ครับก็สิตัดเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกไปครับ ก็ให้กินเช้าแลงมื้อละรถ รถเข็นรถซุกเรานี่ล่ะ ครับก็ พอได้กินแล้วก็พวกที่ตัดไปแล้วเพิ่นก็กำลัง ก็เริ่มปลงเริ่มปลงยอดขึ้นมา ก็คือสิเทื่อสิวนมาได้นะครับวนมาแบบว่า ตัดหม้องนี้ก็คือสิยาว พอพอได้ พอได้ตัดให้ให้ควายไปกินคือเก่า เพราะว่ามัน มันพื้นที่มันหลายอยู่นะครับ นี่ครับให้เบิ่งนะครับก็เป็นหญ้านี่ครับหญ้าหวายนะครับ หญ้าหวายแหน่หญ้า อ่า หญ้าเครือหญ้าหยังจักสิว่าหญ้าหยังแหน่นะครับมันหลายมันหลายชนิดอยู่นำกัน แล้วก็ พวกอ่าไม้ยาลาบก็หลายครับไม้ยาลาบนี่คือปัญหาเลย ปัญหาที่ผมผมเจอเลยในในแปลงนี้ เพราะว่า เวลามันแก่แล้วมันหนามมันคมครับมัน มันตำมือเฮาแล้วก็ควายมันก็สิบ่ค่อยกินดีปานใดแต่แต่เพิ่นก็เลือกได้นะครับเพิ่นก็บางเทื่อบางเทื่อหญ้าอ่า ถ้าพวกอ่าไม้ยาลาบที่มันมันบ่บ่บ่แก่แรงนะเพิ่นก็ควายก็กินคือกัน ก็กินดีคือกัน นี่ครับก็ โซนนี้ก็สิเป็นมันก็สิเป็น อ่าพวกหญ้าหญ้าคาก็มีนี่ครับหญ้าคาก็แก่ล่ะ ก็คือถ้ามันแก่ผมก็ตัดคือเก่าเพราะว่าควายนี่ เพิ่นก็สิเลือกกิน ถ้าคือจั่งแก่ๆจั่งซี้เพิ่นก็สิกัดกินพวก ช่วงที่ปลาย ช่วงปลายๆก็กินนะครับแต่ส่วนที่เหลือนะครับส่วนลำต้นที่มันแข็ง เราก็อ่าเอาเอาออกจากรางเอาให้เพิ่นเหยียบเพิ่นย่ำนั่นล่ะนะครับ ก็กลายเป็นปุ๋ยเฮ็ดให้พื้นเราบ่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 เปียกบ่แฉะ บ่เปียกบ่แฉะแรงนะครับ ก็ได้ประโยชน์อยู่ นี่แหละครับก็คือแปลงหญ้าตอนนี้ที่ผมที่ผมอ่า ใช้เป็นอาหารให้ ควายอยู่บ้านสี่โตว นี่แหละครับก็มีอีกอีก อีกแปลงหนึ่งที่ผมปลูกไว้ตัวนั้นเป็นหญ้าแพงโกลามีแพงโกลามีอ่า มีหญ้าไนล์แล้วก็มีพวกอ่ามูลโตสองมีสามชนิดนี่แหละนะครับถ้าคน คนใดที่ติดตามในช่องผมผมก็สิ มีการอัพอยู่ก็สิเห็นอยู่นะครับแต่ว่าหม้องหันมันบ่ทันใหญ่ผมก็เลยมามาเอาหม้องนี้ก่อน มาตัดหม้องนี้ก่อนตัวนั้นก็เพิ่งปลูกยังบ่ทันได้ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนะครับ มันก็เลยบ่ทันยาวผมกะว่าอ่าถ้าคือแพงโกลานี่ก็ประมาณ อ่าสามเดือนจะค่อยตัดตอหนึ่ง ก็เฮาก็ มาตัดเอาอยู่นี่ก็คือสิพอได้กินอยู่ ก็คิดว่าน่าจะพออยู่ เดี๋ยวก็ให้ทางพุ่นใหญ่เฮาก็จั่งค่อยไปตัดอีกเทื่อหนึ่ง ก็ให้ให้ควายได้กินได้หลากหลายชนิดหญ้าหลากหลายชนิดนะครับ นี่แหละครับการจัดการแปลงหญ้าผมก็สิให้กินมื้อละสองสองรสนี่แหละบ่หลาย นะครับก็พออยู่นะครับ อ่าบวกกับเฟืองเนี่ย เฟืองอยู่คอก ครับประมาณนี้นะครับก็คือการเลี้ยงควายหน้าฝน อ่าข้อสำคัญเลยนะครับก็คือเฮาก็ต้องหาหญ้าให้ให้เพียงพอ ก็ต้องมีมีหญ้ามีหยังเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดนาเนาะปกตินะครับ ผมก็ก็สิเอามาเอามาลามอยู่นี่ล่ะอยู่ทุ่งนาหม้องนี้ล่ะครับ เลย เลยเลยที่หม้องนี้ไปนี่ครับ ติดกันนี่ล่ะนะครับ นี่ครับ ลงไปนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็หว่านข้าวหว่านหยังเบิดแล้วก็เอาลงบ่ได้ ก็เลยต้องนี่แหละครับ เอา พอดีมีแปลงหญ้าของญาติๆอันนี้ก็เป็นเป็นที่ของญาติคือกัน หม้องที่เอามาเอามาผูกมาลามเป็นทุ่งนาอยู่นี่นะครับก็เป็นของญาติคือกัน ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ ที่เพิ่นมีที่แล้วก็เพิ่นบ่ก็เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำผมก็เลย อ่าขอเพิ่นมาปล่อย ช่วงหน้าแล้งช่วงที่เกี่ยวข้าวออก ครับ ก็ ดีอยู่ครับหม้องนี้หญ้าก็หลายอยู่ นี่ครับ ตรงนี้มันก็แก่แล้วนี่ พวกพวกหญ้าหญ้าหวายแหน่หญ้าหยังพวกนี้ครับหม้องนี้มันมันตัดบ่ทัน มันก็มีแก่นำแต่ว่าก็เดี๋ยวสิตัดออกให้เพิ่นนำอ่าเพราะว่าให้ให้มันแปลนนะครับ ให้พื้นที่มันแปลนแล้วก็ให้มันโปร่งใหม่ นี่ครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับแปลงหญ้าของผมก็บ่มีหยังหลาย ก็ถ้าเรามีแบบนี้มันก็ดีครับ มันก็ง่ายต่อการจัดการถ้าสมมุติว่าบ่มีนี่ยากนะครับยากยากแรง ถ้าเราสิไปหาหญ้าใน เกี่ยวหญ้าในคันแทกับควายสี่ตัวนี่ ผมว่าก็เมื่อยแหน่อยู่ ก็ทางที่ดีเราก็พยายามนะครับ ถ้าเราเราเราสิเลี้ยงนี่ เราพยายามอ่า ปลูกหญ้าไว้นำเตรียมเตรียมแปลงหญ้าไว้ก่อนที่อ่าสิเข้าหน้านานะครับ มันก็สิได้ช่วยให้เราอ่า บ่เมื่อยแรงครับก็ ก็สิได้มีความสุขกับการเลี้ยงควาย ตอนนี้ควายก็อ่าอ้วนแรงครับ กินหญ้าเก่ง ก็หญ้าจั่งซี้แหละครับหญ้าก็บ่ได้ว่า อ่า หญ้าแบบบ่ได้เป็นหญ้าพันธุ์หญ้าอันนี้เพิ่นก็ก็กินดีควายก็อ้วนคือเก่าครับหญ้าบ่ว่าสิเป็นหญ้าธรรมชาติ หรือว่าหญ้าสายพันธุ์ที่เพิ่นพัฒนามานะครับ แต่ว่าสายหญ้าอ่าธรรมชาตินี่มันก็ มันก็สิมีข้อด้อยแหน่ก็คือพวกใบมันก็สิน้อยอ่าใบมันก็สิน้อยโปรตีนมันน้อยก็คือโปรตีนส่วนมากมันสิอยู่นำใบ นำใบครับ พวกลำต้นมันก็สิเป็นกากใยเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คืออ่าถ้ามันกิน ควายมันกินกากกากพวกกากใยหลายๆนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ อ่าขี้บ่ไหลนะครับ แต่ว่า พวกเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนี่ครับ พวก สัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยผมว่า อ่าเพิ่นสิใช้ประโยชน์จากกากใย ได้ได้ดีพอสมควรนะครับ มันสิใหญ่อ่ามันสิ เพิ่นสิเก่งเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์หลายนะครับ ในในในกระเพาะเป็นสัตว์พวกสัตว์สี่กระเพาะนี่ครับ มันมันสิแบบมีจุลินทรีย์ภายในหลาย มันก็สิช่วยย่อยพวกหญ้าพวกหยังมันสิสิย่อยแบบ ได้สารอาหารที่ดีนะครับ ที่แบบว่าได้ให้ควายเราเอามาใช้ประโยชน์ได้ดีได้ดีนะครับ มันก็บ่มีปัญหาหยังนะครับ ก็คือขอให้แต่เป็นหญ้า ให้เพิ่นได้กินอิ่ม เสริมเฟืองแหน่ เสริมอันนั้นแหน่ อันนั้นแหน่ อ่า พวก อ่า เสริมเฟืองแหน่ แล้วก็พวก อ่า แร่ธาตุก้อน บวกกับพวก การให้ยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ เพียงพอสำหรับการเลี้ยงควายแล้วสำหรับผมนะครับ เพราะว่า อ่า ผมลอง ผมลองเฮ็ดมาแล้ว ที่ผมเอามาเลี้ยงเบิ่งนี่ครับ ควายผมนี่อ้วน อ้วนดีครับ แล้วก็กินเก่ง นี่แหละครับ ก็ให้กินหญ้าธรรมชาตินี่ล่ะ บ่ได้ให้กินหญ้าแบบหญ้าพันธุ์นั้นพันธุ์นี้นะครับ แต่ว่าที่ปลูกไว้ ที่ปลูกแพงโกลาที่ปลูกอันนี้ไว้ก็คือผม มันก็ต้องปลูกอยู่แล้วนะครับ ปลูก เอาไว้ให้กิน เพราะว่าเพื่อหม้องนี้ อ่า เพิ่นก็สิเฮ็ดแนวอื่นอิหยังจั่งซี้ มันก็บางเทื่อเราก็สิบ่ได้ใช้ประโยชน์หม้องนี้ นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ